เนื้อไก่อบเนาะ เนื้อไก่อบที่จะเตรียมไว้สำหรับ ในการทำไก่อบพรุ่งนี้อันที่อันนี้ก็คือเป็นเนื้อไก่ที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอยากรู้วิธีในการทำ ไก่อบว่าทำกันยังไง เราต้องมาดูขั้นตอนในการหมักกันก่อนนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกัน เดี๋ยวหมักไก่กัน นี่ อันนี้เนื้อไก่ ส่วนที่เป็นสะโพก สะโพกล้วนนะ เลาะกระดูกออกแล้วอ่ะ ทำมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ ไว้ทำไก่อบ เริ่มหมักกันเลยนะ เราก็ชั่งสามเกลือก่อน พริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีโขลกรวมกันนะ วันนี้หมักไก่หนึ่งกิโล เราก็ใช้สามเกลือเนี่ย ยี่สิบกรัม ยี่สิบกรัมพอ เนี่ย แล้วน้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวก็สามช้อนโต๊ะเหมือนกัน หอยนางรม สามช้อนโต๊ะ มีซีอิ๊วดำ เออซีอิ๊ว ซีอิ๊วหวานนะ เราไม่ใช้ซีอิ๊วดำ เพราะว่าซีอิ๊วดำมันกลิ่นมันแรง แล้วมันก็มีรสชาติออกขมๆ อันเนี้ยซีอิ๊วหวาน มันจะหอมหวานหวาน ใช้สามช้อนโต๊ะเหมือนกัน สุดท้ายก็จะเป็นซอสฝาเขียว สามช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดี อย่างนี้นี่คือเนื้อไก่ เอาเนื้อไก่มา ล้างสะอาดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ครึ่งกิโลนี่ก็ได้กี่ชิ้นนะเนี่ย ประมาณหกเจ็ดชิ้นเนี่ย เอ้ย กิโลหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้ถึงแปดชิ้นเลย อ่ะ แล้วเราก็คลุกเลยนะ เห็นไหม สีน่ากินมาก ยังไม่สุกนะเนี่ย แต่ว่า สีน่ากินขนาดนี้เลย เราหมัก ค้างคืนเลยนะ เดี๋ยวเราก็เนี่ยเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะ หอม ดู น่ากินไหมล่ะ ให้มันซึมเข้าเนื้อ แล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปแช่ตู้เย็น พรุ่งนี้ก็มาอบกัน